ชิบหาย แย่ละท่าทางฝนกำลังจะตก ถ้าสาวพรหมจรรย์ปักตะไคร้กลับหัว ฝนมันจะหยุด
ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับทุกท่านที่ยังไม่กลับก็นั่งดูหนังได้ครับ เสนอฉายต่ออีกหนึ่งเรื่องครับ กับภาพยนตร์แอคชั่นมันๆครับ มีการมีงานอย่าลืมนะ ไอเอส ภาพยนตร์นะครับความมันที่สะใจสนุกได้ทุกเทศกาลครับ ติดต่อจองหน่วยจองวันฉายได้เลยฮะ 0818767530 อย่าลืมนะติดตามคลิปวิดีโอได้นะครับที่ช่อง YouTube ไอเอส ภาพยนตร์ครับ เอาไปกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งได้นะฮะสำหรับคลิปใหม่ๆครับ
กูเอามันชัดเจนแน่นอน มันจะต้องอยู่ในกรอบ ไปใช้ก็ไม่ได้หนีเที่ยวก็ไม่ได้ กูบ่ยอม
มาเที่ยวมาเต้นเดี๋ยวลืมไรโลกไม่มี คิดดีๆดิลืมได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ลืม ลืมน้องชาติเปรต
ไอ้ลำเต้ย มึงจะสโลหาพ่อมึงเหรอ
อยากบอกหากว่าคอยหักเจ้า คงบอกมีโอกาสเว้าในยามเศร้า
บักฮามึงเอ้ย เสียงคือเป็ดเซิงกันป้าป้า
พี่ดอกผักบุ้งขวักมาบอกว่าถ้าพี่ได้เจมมาจากกรุงเทพพี่หนูจะยอมแต่งงานด้วย
ขนมปังอ่ะต้องทาไส้สังขยา แต่ถ้าเขาอยากกินกานดาเขาต้องทาไส้ไหนล่ะ
กันดาไหน
นี่ในจังไหนครับนี่งานเต็มตารางอยู่นี่วันที่1ฟังเทศ วันที่2ใส่ปุ๋ยยาง วันที่5วันที่6วันที่7วันที่31ขโมยทุเรียน
โอ้ยยกหนุ่ยไอ้ไก่ไม่ได้
มันพันพื้นที่กูจะยกให้ไม่ได้
แต่ตันจอบตันเกาเองตา
มันว่าให้พอเอากับมึง
ก็เขาอยาก
ใครจะซื้อเสื้อ FCIS ติดต่อได้เลยนะฮะ ยังมีไซส์ให้เลือกอยู่นะครับ
3 เดือนถ้าไม่ดังนะว่าให้พวกลือนะ ไปอมขี้หมาแล้วมาพ่งใส่หน้าว่าได้เลย
แม่เดียวกันใช่ไหม
นี่มึงเก่งเหรอ
บางทีอาจจะเป็นบุพเพสันนิวาสก็ได้
เธอมารักกัน ฉันยอมรับทั้งอำเภอ
แล้วแขวนมาเยอะแยะไหมเนี่ยเต็มหมดแล้วเนี่ยพระนั่นน่ะ
พระยอดธง
เหรอ
วันก่อนนะความตายเม็ดทางรถเลยรถคนเดียว
ไม่ได้ไปใช่ไหมไอ้คนนั้นน่ะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับ
เป็นพระกัน
ที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้ครับ
ใช่ป่ะ
นี่เพิ่งย้ายมา
เพิ่งย้ายมาอยู่เนี่ย
เมียมึงรู้ไหมว่ามึงมีเมียน้อยกันนี่แล้ว
มันแค่ราคานิดๆหน่อย
ชาวสำโรงพลันมากันทีไรก็ประทับใจทุกทีครับ
ๆไว้คุ้มกันมึง
ทุกคนน่ารักและสุดยอดมากครับ ขอบคุณคณะหนุ่มสาวเยาวชน นะทุกๆคนด้วยนะครับชาวสำโรงพลันครับ IS Sound Digital Movie สุรินทร์
ข้าวรพุทธเจ้า เอา มโนและศิรกรานบพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมมาจากกริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอ บันดาล ประสงค์ใด จงสฤษดิ์ ดุจไทย
<laughs>